ในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีนิติเวชครับวันนี้มีการเปิดบ้านของสถาบันนิติเวชครับโรงพยาบาลตำรวจครับ รองอ๊อดเข้ามาข้างในแล้วครับผมแล้วนี่นะครับเป็นห้องสาธิตการผ่าศพโอ้ยสยองสยองสยองจริงครับเดี๋ยวตามรอดไปครับว่าจะมีการผ่ายังไงบ้างแม่เสียวเสียวเสียวไปตามรอดไปครับนี่ฮะห้องสาธิตครับ คนตายแล้วก็ต้องเอามาพิสูจน์นะครับเนี่ยโอ้โหดูฮะตอนนี้กำลังรอกันเต็มไปหมดเลยครับนี่วันนี้เปิดบ้านให้ประชาชนเข้ามานะฮะโอ้สวัสดีครับโอ้ยครับรบกวนนิดนึงโอ้ห้องนี้จะเป็น ห้องผ่าศพมา
ใช่ค่ะห้องนี้เป็นห้องสาธิตการผ่าศพนะคะ
โอ้ย โอ้แล้วไม่ไม่กลัวเลยครับไม่กลัว
อ๋อ
ผ่ายังไงผ่ายังไงรบกวนบอกนิด
ก็จะมี ท ผ่าผ่าตรง
ครับ
ตรงกลางเนี่ยนะคะ แล้วก็
ตรงกลางนี่
ใช่ ผ่าตรงกลางหน้าอกเลย
เฮ้ย
แล้วก็
ครับ
ดูผ่าสมอง ถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุที่สมอง
ครับ ครับ
ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องแบบว่า
โอ้โห
Theater Room งี้
ครับโอ้โห
ใช่ จะแบ่งสัดส่วนเป็น
เป็น
จำผู้บรรยาย แล้วก็ผู้
ครับ
ผู้ ผู้ชมนี่คือจะแบ่งเป็นสัดส่วน
คือส่วนใหญ่ศพที่เอาเข้ามาเนี่ยทางนิติเวชจะต้องมีการผ่าพิสูจน์
ครับ ครับ
พิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็โดยหลักตามกฎหมายนะครับ การพิสูจน์ศพก็คือเพื่อให้รู้ว่าผู้ตายคือใครนะครับ
ครับ ครับ
ตายที่ไหน ตายเมื่อใดนะครับ
อืม ครับ
สาเหตุการตายอันนี้เป็นหัวใจหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของพฤติการการตายเนี่ยหมายถึงว่าตายจากสาเหตุถูกฆาตกรรมทำตัวเองถูกสัตว์ทำร้ายหรืออุบัติเหตุ
อ๋อครับ ครับ ครับ อืม
อันนี้จะต้องรวบรวมข้อมูล
อ
นะครับ จากหืลายๆอย่างเอามาสรุปทั้งปีเนี่ยที่นิติเวชมีศพประมาณ
ม ครับ
หกพัน ศพ เฉลี่ยต่อวันก็ประมาณอยู่ประมาณช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ อะครับ
โอ้โหต่อวัน
ในบางวันก็อาจจะมากมากกว่านี้นะครับ
ครับ
อย่างบางวันอาจจะขึ้นไปถึง สี่สิบ ก็เคยมี
อืมศพหนึ่งนี่ใช้เวลาผ่าพิสูจน์เท่าไหร่ครับ
ศพหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมงเสร็จเลย
แต่ว่าไม่ได้เสร็จทั้งหมดนะฮะ อันนี้หมายถึงว่าเสร็จในขั้นตอนของการตรวจจากภายนอกแล้วก็ภายในเท่าที่เห็น
อืม ครับ
แต่ว่ายังมีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการต่างๆซึ่งตอนนี้จะต้องใช้ระยะเวลาต่อเนื่องไป
ครับ
จริงๆแล้วในส่วนของกลุ่มงานตรวจพิสูจน์หลักฐานเกี่ยวกับบุคคลเนี่ย
ครับ
เราจะช่วยดูแลในการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล
อืม
ทั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่และคนที่เสียชีวิตแล้ว
อ๋อครับผม
ยกตัวอย่างเช่นเอ่อเราจะมีศพไม่ทราบชื่อ
อืมครับ
หรือชิ้นส่วนของศพหรือโครงกระดูกที่ยังไม่ทราบชื่อเนี่ยส่งมาจากพนักงานสอบสวนปีหนึ่งประมาณพันกว่าราย
ครับ ครับ อ๋อพันกว่ารายใช่ไหมครับ
ถ้าคิดเทียบกับปริมาณศพทั้งหมดที่สถาบันนิติเวชได้รับมาเนี่ยก็ประมาณร้อยละยี่สิบ
ครับ อืม
ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ที่ไม่ทราบชื่อ
ครับ ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าที่หลัก
ครับ
ที่กลุ่มงานจะต้องหาทางพิสูจน์ให้ได้ว่าศพนั้นเป็นใคร
อ๋อ ศพเป็นใครอืม
ใช่แล้ว ยืนยันว่าในรายที่มีหลักฐานพิสูจน์ได้
ครับ ครับ
ตามหลักทางด้านนิติเวชและนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเรายืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตรง
ครับ อ๋อตรงเลยครับ
จะมีก็แต่ศพไม่ทราบชื่อจำนวนมากต้องบอกว่าจำนวนมากเลยหรือส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีญาติมาไม่มีพยานหลักฐานของคนสูญหายมาก็ไม่สามารถจะนำมาเปรียบเทียบได้เราก็ต้องเก็บรักษาไว้ในสภาพศพไม่ทราบชื่อใช่
อ๋อ ครับ ครับ อืม ครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อเก็บรักษาไว้ อ๋อครับ
คุณภาพของห้องปฏิบัติการเองค่ะก็จะมีการควบคุมในทุกๆขั้นตอนที่เกี่ยวข้องอะค่ะก็ถือว่าเป็นการประกันคุณภาพความน่าเชื่อถืออยู่แล้วค่ะ
ครับ ครับ อืมครับผมครับขอบคุณมากครับแหม่ครับนี่ก็คือการทัวร์ของรองอ๊อด ในการเปิดบ้าน หกสิบ ปีนิติเวชครับ ซึ่ง หน่วยงานทุกๆหน่วยงานมีความสำคัญ กับการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลรวมทั้งตรวจพิสูจน์พิษในร่างกายและการใช้สูตรพลิกศพทุกๆศพเลยนะครับก็นับว่าเป็นหน่วยงานปิดทองหลังพระที่ค้นหาความจริงวันนี้เวลาหมดหมดเวลาขอบคุณคุณตาลชอเลี้ยวเฮียงถ่ายภาพรองอ๊อดสารคามต้องลาไปก่อนพร้อมกับคุณหมอสวยๆนะครับจังพอกันไหมสำบายดีครับ
ณ ปัจจุบันอ๊อดสารคามยังคงโลดแล่น ถึงแม้จะไม่มีแฟน ใจหนักแน่นเป็นหนุ่มวัยทอง